Monday Milk Time นมและขนม raisin twisted Lunch Time ข้าวผัดฮ่องกง จับแช อกไก่นุ่มชุ่มฉ่ำ ผัดเต้าหู้สไตล์เสฉวน ทอนเปยากิ ซุปบรอกโคลีและกล้วย Snack Time วาฟเฟิลเบลเยียม และแอปเปิล After Snack Choc Ball Tuesday Milk Time นมและขนมมาเนลีน Lunch Time รีซอตโต้ with tomato หมูตุ๋นเห็ด สลัดมันฝรั่ง สปาเกตตี้ซอสเพรสโต้โหระพา คาคิอาเกะเทมปุระ ซุปสาหร่าย และสาลี่ Snack Time แพนเค้กญี่ปุ่นซูเฟ่และแตงโม After Snack ดังโงะ Thursday Milk Time นมและขนมมัฟฟินวานิลา Lunch Time ข้าวอบธัญพืช โซบะเย็น ผัดมะระโอกินาว่า หมูอบซีอิ๊ว เต้าหู้ราดซอสดาชิ ซุปมะเขือเทศ และฝรั่ง Snack Time ชูโรสกล้วยหอม และแก้วมังกร After Snack ไทยากิไส้ช็อกโกแลต Friday Milk Time นมและขนมปังสังขยา Lunch Time ข้าวผัดกุนเชียง มักกะโรนีคาโบนาร่า Vegetable Pancake ไก่ย่างฮาวาเอียน corn คาคิอาเกะ ซุปผักโขม และแอปเปิล Snack Time โดรายากิแพนเค้กญี่ปุ่น และสาลี่ After Snack ขนมมันม่วงงาขาว